งานขนมหวานญี่ปุ่น ซื้อครบ 200 ลุ้นรับลาบูบู มาครับทุกคน และวันนี้เราก็อยู่กันที่ Think Park อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ที่
ครับ
Think Park ได้จัดงานรวมร้านขนมหวานญี่ปุ่น บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นที่เชียงใหม่ ขนมอร่อยๆเยอะมาก มางานนี้งานเดียวจบเลยเพราะที่
เพราะ
Think Park มีครบจบในที่เดียว งานขนมหวานญี่ปุ่น มีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือมาเที่ยวที่เชียงใหม่ โยแนะนำให้มาที่นี่เลยนะแถมยังมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมลุ้นอีกนะครับ
ครับ
เมื่อซื้อขนมภายในงานครบ 200 บาทต่อร้าน ก็จะได้คูปองร่วมลุ้นรับลาบูบู กิจกรรมดีๆ แบบนี้เนี่ย ใครจะอดใจไหวล่ะครับไหนๆวันนี้โยก็มาเดินเที่ยวแล้ว
ใน
ขอจัดทุกร้านเลยนะครับ ขนมในงานนี้เนี่ยอร่อยมาก ต้องมาชิมด้วยตัวเองนะครับ ขนมสุดแสนอร่อยหลากหลายร้าน ท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นของเมืองเชียงใหม่ จะมากับเพื่อนหรือมาคนเดียวก็ไม่มีเหงา เพราะมีพี่นักดนตรีที่คอยบรรเลงเพลงอันแสนไพเราะ บอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วนะครับ อิ่มท้องแล้วเราก็เดินมาเที่ยวเล่นอีกด้านหนึ่งของ Think Park ในส่วนของตรงนี้จะเป็นตลาดนัดวินเทจครับ มีของให้เลือกซื้อเลือกดูเยอะมากเลยครับเรียกได้ว่าเดินกันจนเพลินเลยล่ะครับ
เรียก
ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมมาที่ Think Park นะครับ